15สำนักดังให้เลขนี้ตรงกันนะ 17 กุมภาพันธ์ 65คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูสูตรล่างแม่นๆงวดนี้นะครับ สูตรนี้นะครับจารย์ก็ให้เข้ามาแล้วนะครับ5งวดติดเลยนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรนะครับของแอดรัชนกมีโชคนะครับ และแอดปุ้ยนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่าง30นะครับจารย์ให้เข้านะครับจารย์ให้03นะครับงวดที่แล้ว0330นะครับตามกันต่อนะครับงวดนี้ จารย์ให้2ตัวล่างมานะครับงวดนี้83นะครับ84 85 93 94แล้วก็95นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับงวดนี้ ถัดมานะครับเป็นสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับของแอดซูมาอี้นะครับ แอดซูมาอี้ก็ให้เข้ามาแล้วนะครับหลายงวดติดนะครับงวดที่แล้วนะครับหวยออกล่าง30นะครับแอดซูมาอี้ก็ให้เข้านะครับแอดซูมาอี้ให้03นะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้แอดซูมาอี้นะครับให้ วิ่งล่าง9นะครับให้รอง5แล้วก็ให้2ตัวล่างมานะครับงวดนี้95นะครับ94 96 97นะครับ แล้วก็ให้ ลองมานะครับ35 34 36แล้วก็37นะครับวันนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับของแอดสุมาอี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะครับของแอดใบฟ้านะครับ งวดนี้นะครับจารย์ให้3ตัวบนมานะครับงวดนี้752 592 297นะครับจารย์ให้3ตัวบนนะครับ มาดู2ตัวบนล่างแม่นๆนะครับของแอดใบฟ้า งวดนี้นะครับจารย์ให้2ตัวบนล่างมา52 53 57 92 93แล้วก็97นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของแอดใบฟ้านะครับวันนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับ สูตรนี้นะครับอาจารย์ให้เข้ามาแล้วนะครับ5งวดติดนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่าง30นะครับอาจารย์ก็ให้เข้าล่างนะครับเข้า30นะครับเข้าตรงๆเลยนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับงวดนี้48นะครับ49 58 59 68แล้วก็69นะครับ อาจารย์ให้เน้นอยู่ที่48 49 59แล้วก็69นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับของแอดตามล็อกนะครับ สายเทพารักษ์นะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่าง30นะครับจานไม่เข้านะครับเข้า2ตัวล่างตรงๆนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้ จานให้2ตัวล่างมานะครับ99 97 59 57แล้วก็67นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับ ของแอดตามล็อกนะครับสายเทพารักษ์นะครับวันนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางสูตร2ตัวบนแม่นๆนะครับ ของเลขเทวาโชคลาภนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบน308นะครับจานไม่เข้านะครับ เข้า08นะครับเข้า2ตัวบนตรงๆนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับวันนี้จานให้2ตัวบนมานะครับงวดนี้03นะครับ04 05 73 74 75 93 94แล้วก็95นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวบนนะครับหรือคู่โต๊ด บนนะครับงวดนี้ ของเลขเทวาโชคลาภนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับ สูตรใหม่นะครับของ แอด ตามล็อกนะครับสายเทพลักษ์นะครับ สูตรนี้นะครับจานไว้เข้ามาแล้วหลายงวดติดนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่าง30นะครับจานไม่เข้านะครับจานให้03นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้ จานให้2ตัวล่างมานะครับงวดนี้39 37 89 87 99แล้วก็97นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับงวดนี้ สูตรใหม่นะครับของ ตามล็อกนะครับสายเทวรักษ์นะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะครับของ SPS ตะวันนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบน380นะครับออกล่าง30จานไม่เข้านะครับจานให้03นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้จานให้2ตัวบนล่างมานะครับงวดนี้71นะครับ79แล้วก็91นะครับจานให้2ตัวบนล่างมานะครับวันนี้ ตรงกับเลข ของแอดแพนแพนพารวยนะครับแอดแพนแพนก็ให้นะครับงวดนี้97 91แล้วก็71นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะครับของ PS ตะวันถัดมานะครับเป็นแนวทางสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์ดุยพลันนะครับ งวดนี้นะครับอาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับงวดนี้709นะครับชุดเดียวเลยนะครับงวดนี้709นะครับ อาจารย์ให้2ตัวบนล่างมานะครับวันนี้81 88 89 91 93แล้วก็90นะครับ อาจารย์ให้เน้นอยู่ที่91 93แล้วก็90นะครับวันนี้ของอาจารย์ดุยพลัน เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของเงินเทวดานะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบน308ออกล่าง30นะครับ จานก็ให้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะครับงวดที่แล้วของเงินเทวดา จานให้083แล้วก็ให้วิ่งบน8นะครับแล้วก็ให้วิ่งล่าง0แล้วก็ให้2ตัวล่างมา30นะครับเข้าตรงๆเลยนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้ เงินเทวดานะครับให้ วิ่งบนมานะครับวันนี้ให้วิ่งบน0นะครับแล้วก็ให้3ตัวบนมานะครับวันนี้602 953 205 426 864แล้วก็ให้2ตัวบนมานะครับ02 62แล้วก็60มาดู2ตัวบนล่างนะครับวันนี้อาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับให้วิ่งล่าง7นะครับแล้วก็ให้2ตัวล่างมา79 76อาจารย์ให้กันบนล่างนะครับ05 53 59 64แล้วก็70นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับ ของเงินเทวดานะครับงวดนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของน้องแป้งนะครับงวดที่แล้วนะครับหวยออกบน308ออกล่าง30นะครับ น้องแป้งไม่เข้านะครับ น้องแป้งให้30นะครับงวดที่แล้วเข้าล่างนะครับเข้าตรงๆนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้ น้องแป้งนะครับให้3ตัวบนมานะครับงวดนี้794 790 795แล้วก็ให้2ตัวบนล่างมานะครับวันนี้94 90 95เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร บนล่างแม่นๆนะครับงวดนี้ของน้องแป้งนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ